แซกโซโฟนขึ้นมาครับ ให้แขกผู้มีเกียรติดูหน่อยครับยกขึ้น ไม่ต้องสูงนะครับนี่คือแซกโซโฟนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่ผมเลือกเล่นเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพอเล่นแล้วมันเท่มากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเครื่องแรกที่อยากเล่นก็คือทรัมเป็ตนะครับ เพราะว่าเป็นพระเอกของวงนะครับขอชูทรัมเป็ตหน่อยครับนี่พระเอกของเรานะครับ เครื่องเป็นไงครับนะครับ แล้วก็จะ ฆ่าเวลานะครับระหว่างนี้ครับให้ความรู้นักเรียนนะครับที่มาดูคอนเสิร์ตครับ ส่วนทรัมโบนนะครับ เราก็จะเรียกว่าสไลด์ทรัมโบนนะครับ ทรัมโบนเป็นยังไงครับ ลองเป่าเสียงโชว์นิดนึงครับ ไม้ครับ เอายังไม่ <laughs> ขอคนนี้บ้างครับไม้ เมื่อกี้ไม่ได้เรียกเลยต้องขอคนนี้ นะครับลองพูดว่าสวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติ นั่นเห็นไหมครับทำได้เยอะนะครับทรัมโบนนี่เราพูดได้เสมือนจริงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเป่าเนี่ยก็เหมือนกับการ vocal เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำ เสียงแตกเสียงอะไรได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ น่าจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพิธีกรของเรานะครับ